สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเอ่อ Terminal หรือ เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ Grand Center Point นะคะ โรงแรมที่พัทยานะคะ ตึกก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สูงมาก แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำ สวยมากค่ะ โรงแรมนี้ ก็ อยู่ห้าคืนก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ก็ ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าดูคำนวณจากที่กรุงเทพแล้วอะค่ะ ก็จะแพงที่กรุงเทพจะแพงกว่า แต่ไม่มีสวนน้ำแบบนี้นะคะ ไม่มีสวนน้ำให้เด็กเล่นนะคะ ก็จบประมาณ สี่หมื่นกว่า ก็จะแพงกว่านิดนึงเนาะ กรุงเทพกับพัทยาเนาะมันแตกต่าง ราคาแตกต่างกัน ตรงนี้ก็จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะมองเห็นทะเลแล้วก็จะมองเห็น Spice ตรงนี้จะกล้าเดินไหมเนี่ย มันจะเป็นแก้วเนี่ย โอ้ยเสียว ข้างล่างก็จะเป็น ช้อปปิ้งนะคะ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ <laughs> วันนี้ก็จะมาอยู่ห้าคืนนะคะ ก่อนที่ลูกชายจะเปิดเทอม เราก็ แวะมา holiday นิดนึง แถวนี้โรงแรมเยอะมากนะคะ มี Holiday Inn Amare Mercure Hotel เยอะแยะเลยค่ะ ก็จะเป็นเอ่อฝั่งนาเกลือนะคะ ฝั่งนี้ดีค่ะ ไม่ค่อยมีแบบ ไม่ค่อยมีแบบอะไรอ่ะ เหมือนว่าจะเป็นฝั่ง Family มากกว่านะคะ ฝั่งนี้จะดีค่ะ บรรยากาศดีกว่า อืม วันนี้จะพาเดินชมรอบๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยณ ที่นี้ This is Center Grand Center Point พัทยานะคะ And one day I wish I gonna go stand in this in one day, hopefully, finger crossed, guys. So we got a small water park there for the kids. Got two slides and we got river water down there. บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ ห้องสวยสะอาด แต่ชอบห้องน้ำมาก ห้องน้ำสวยค่ะ กับข้าวก็อร่อยนะคะ กับข้าวตอนเช้ามันจะเป็นบุฟเฟ่ต์ เป็นบุฟเฟ่ต์อร่อยมากค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยวันนี้ นี่ ใครอยากเป็นส่วนตัวเขาก็จะมีซุ้มให้แบบนี้นะคะ นี่เขาจะมีซุ้มให้แบบนี้ มีหกซุ้มนะคะ ฝั่งนู้นก็มี เด็กๆขึ้นไปไปเล่นสไลด์ อ่านิดหน่อยฝนตกนิดหน่อยแล้วค่ะ ไม่รู้ลูกชายอยู่ตรงไหน ตรงนี้จะเดินข้างล่างสไลด์อะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นซุ้มซุ้มซุ้ม ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเด็กของเล่นนะคะ มันก็จะมีประมาณนี้สวยมากเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ เล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็พอโอเค ไม่รู้ลูกชายไปไหนนะ ไม่เห็นลูกชาย ส่วนมากก็มีแต่ ต่างชาตินะคะ ไม่ค่อยมีฝรั่งมา ฝรั่งนี้หายหมด ตรงนี้เขาก็จะ เหมือนไปเที่ยวสเปนเลยค่ะ ตรงนั้นเขาจะเป็นซุ้ม เหมือนอ่าคิดคลับอะค่ะสำหรับเด็ก เด็กน้อยเหมือนว่าประมาณแรกเกิดหรือว่า ห้าขวบหกขวบนะคะ สามารถเข้าไปเล่นได้ตรงเข้าถ้าเข้าไปข้างในก็จะมีเกมมีอะไรให้เด็กน้อยเล่นนะคะ แต่ถ้าจะเป็นซุ้มใหญ่ๆก็จะเป็นห้องน้ำฝั่งชายฝั่งหญิงนะคะ เมื่อก่อนเห็นที่เขาโปรโมทใหม่ก็คือเขาจะมีเหมือนหนังมาฉายด้วยนะคะ แต่เหมือนว่าลิขสิทธิ์ไม่ผ่านเขาไม่ ไม่สามารถทำได้ เขาก็เลยเลิกทำไป ก็ประมาณบ่าย บ่ายสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งเขาก็จะมี foam party นะคะ มี foam party ให้เด็กๆด้วย แล้วก็จะมีเกมให้เด็กเล่น อ๋อแบรนดอนมีเพื่อนแล้ว สนุกใหญ่เลย ถ้ามีโอกาสก็น่าจะกลับมาค่ะ เพราะว่า staff or people works in here is quite polite, it's very polite, I like it. It's not attitude. It's quite good. คือบริการดีค่ะ ไม่เหมือนว่าไม่น่าบูดหน้าบึ้งอะไรแบบนี้ นิสัยดี เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ เผื่อใครมีโอกาสได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาพักที่ Grand Centre Point pattaya นะคะ ก็คืออยู่ข้างบน Terminal ยี่สิบเอ็ด สะดวกสบายมาก ใครอยากช้อปปิ้ง ก็สามารถเดินลงไปที่ข้างล่าง แล้วก็จะมี entrance มีประตูเข้าไปทะลุถึงเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องเดินไปข้างหน้า หรือไปเข้าข้างหน้า เราสามารถทะลุเข้าไปได้เลย สะดวกสบายมากค่ะ แล้วก็มีเอ่อมินิบาร์ก็สามารถกินได้ฟรีค่ะ ในห้องฟรีทุกอย่าง ทั้งน้ำทั้งขนมอะไรก็รวมค่าห้องไปแล้ว สามารถกินได้ไม่ต้องจ่าย เพราะว่าเราจ่ายเอ่อเหมือนว่ารวมรวมค่าห้องแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปว่าเราจะทำอะไรหรือว่าจะไปไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ พวกพี่ๆ โอเค guys, I have to go now. I will see you next time, next clip. Don't forget like and share and subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.